สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBT News ในช่วงของข่าวภาคเที่ยงนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคม 2567 อยู่กับคุณวีรศักดิ์ขอบเขตดิฉันปัทมาพรหานชันชัย ส่วนล่ามภาษามือนะคะ วันนี้พบกับคุณจันทราสุขสัจธรรมค่ะ
คืออยากจะเริ่มต้นแล้วร้องเพลงพี่เบิร์ดได้ไหมอะ
ยังไงคะ
หมอกจางๆหรือควัน
โอ้โห
แต่เดี๋ยวกลัวมันจะเพี้ยน
อันนี้
<laughs> เอาเป็นว่าคือมันบางทีมันแยกไม่ออกจริงๆนะเชอรี่
ค่ะ
บรรยากาศในกรุงเทพมหานครช่วงเช้าครับคุณผู้ชมครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นฝ้าขาวๆอ่ะ
ใช่
เป็นม่านเหมือนเป็นม่าน หลายคนเอ๊ะเป็นหมอกไหม
ค่ะ
หมอกไหมเพราะว่าอย่างตอนเช้าที่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน อันเนี้ยมันลักษณะคล้ายๆกัน แต่กรมอุตุหรือว่ากรมควบคุมมลพิษบอกแล้วว่า
ค่ะ
อีสานเหนือหมอกจริงๆนะ แต่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่ใช่หมอกนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
มันเป็นฝุ่นที่ลักษณะที่มันเป็นฝ้าขาวเขาบอกเป็นฝ้าขาวโพลนบนท้องถนนเลยนะ
ค่ะ
เห็นได้ด้วยตาเปล่า ตาเปล่าไม่พอเห็นได้ด้วยความชัดเจนด้วยว่ามันเป็นม่านจริงๆ นั่นคือฝุ่นนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเขาอธิบายแบบนี้ครับ เพราะอะไรเพราะว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยความชื้น
ค่ะ
มันไม่ถึง 80% พอมันไม่ถึง 80% แบบนี้สิ่งที่เห็นมันคือฝุ่นล้วนๆ แล้วฝุ่นแบบนี้จะมีไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ อย่างน้อยๆนะครับ มีไปจนถึงวันที่ 13 มกราคมวันเด็กแห่งชาติ เลยอยากจะเตือนไงว่าบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครอง
ค่ะ
ถ้าจะพาเด็กไปร่วมกิจกรรมวันเด็กกลางแจ้ง ยังไงหน้ากากอนามัยที่เราเคยใส่กันโควิดเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะกรองฝุ่นไม่ได้อย่าง N95 แต่อย่างน้อยมันก็มีชั้นกรองอยู่ชั้นหนึ่งไงเชอรี่
ค่ะ
มันยังช่วยได้ในการช่วยกรองฝุ่นละออง
อย่างน้อย ใช่ อย่างน้อยก็ใส่ไว้สักหน่อยหนึ่งนะ
ครับ
มันอาจจะป้องกันไม่ได้ 100% แต่ว่าก็สามารถที่จะอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งก็แล้วกัน หรือบางคนบอกว่างั้นขอใส่หน้ากาก2ชั้นได้ไหม เพราะว่าลำพัง N95 นี่มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
โอ้อึดอัด
ใช่อะมันใช้กับในโรงงานอุตสาหกรรมก็ขอใช้2ชั้นไปก็แล้วกันนะ
ฮะ
แต่ว่าเมื่อเช้านี้ดิฉันตื่นมา
ยังไง
เดี๋ยวนี้คือออกกำลังกายสักประมาณ ตี 5:30 ปกติจะออกกำลังกายฟิตหุ่นทุกวัน
โอ้ healthy เลยนะ
<laughs> ใช่ไม่ใช่ไงก็ส่งลูกไปเรียนหนังสือแล้วไงไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องออกกำลังกายกันเนี่ยแหละฮะคือเดี๋ยวนี้นะกิจวัตรประจำวันนอกจากออกกำลังกายแล้วปกติชอบเดินสักประมาณ30นาที
<laughs> อ่าฮะ อือ
เดี๋ยวนี้ต้องมาเช็คค่าฝุ่นก่อนค่ะว่าวันนี้สามารถที่จะเดินรอบๆเนี่ยคอนโดได้หรือเปล่า
อ่า
ปรากฏว่าเมื่อเช้าค่ะ ตี 5:30
ครับ
วัดค่าฝุ่นเท่าไหร่รู้ไหมคะ40ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรมันเป็นสีส้มอะค่ะอันนี้คือ
ใช่
ตี 5:30นะ
อือฮึ
ดิฉันก็เลยต้องตัดสินใจงั้นไม่เป็นไรงั้นเข้ายิมไปฟิตเนสก็แล้วกันเพราะฉะนั้นก็เตือนสำหรับคนที่จะออกกำลังกายด้วยนะคะอย่างตามสวนสาธารณะต่างๆในพื้นที่กทมเนี่ยเขาจะมีป้ายประกาศเอาไว้เลยพี่ป๋องอย่างเช่นสวนลุมพินีเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าค่าฝุ่นเนี่ยมันเป็นลักษณะของสีอะไรจะต้องมีการเฝ้าระวังมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเวลาเราเดินหรือเราวิ่งอะค่ะหายใจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็วนั่นเองมันก็อาจจะ
อืม ครับ
สูดนี่แหละพวกฝุ่น PM 2.5 เข้าไปในร่างกายได้ด้วยนะคะ
อย่างที่เมื่อวานบอกไป เล็กๆจิ๋วๆอย่างฝุ่น PM 2.5 เวลาเข้าไปเนี่ยเข้าไปในกระแสเลือดเข้าไปถึงสมองเนี่ย
อา ค่ะ
อันตรายจริงๆนะเพราะเวลาออกกำลังแล้วเหนื่อยไง
ใช
มันต้องหายใจแรงขึ้นหายใจเร็วเพื่อจะเอาออกซิเจนเข้าปอดถูกไหมนั่นแหละฝุ่นมันตามไปด้วย
่ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้มาติดตามกันภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีจริงๆท่านเดินทางไปเชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าไปติดตามการแก้ไขปัญหาเรื่องของหมอกควันเรื่องของฝุ่น
ครับ
PM 2.5 ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้วันที่ 29 พฤศจิกายน
ครับ
ท่านลงพื้นที่ไปจังหวัดเชียงใหม่นะท่านก็ไปประชุมกับผู้ว่าราชการในพื้นที่ของภาคเหนือด้วยแล้วก็หลายภาคส่วนทีเดียวมีข้อสั่งการไปก่อนหน้านี้ให้เร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นการบ้านนะคะที่ให้ทำกันมาตั้งแต่วันที่
ใช่
29 พฤศจิกายนแล้ววันนี้ลงพื้นที่อีกความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาฝุ่นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ครับเดี๋ยวเรามีสดมาจากเชียงใหม่ด้วยที่แน่ๆเอ๊ะประเด็นที่เราคุยกันเมื่อวานเนี่ยเชอรี่พรบอากาศสะอาดแล้วก็พรบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่น
ค่ะ โอ้ ค่ะ
PM 2.5 มลพิษข้ามแดนที่ก้าวไกลเขาออกมาบอกว่าเอ๊ะทำไมร่างของพรรคอื่นๆที่ส่งเข้าไปท่านนายกเซ็นอนุมัตินะแล้วทำไมในส่วนของก้าวไกลจึงไม่มีการเซ็นเมื่อวานนี้เราคุยกับรองเลขาธิการคุณจักรพลรองเลขาธิการนายกก็บอกแล้วว่าคือการที่สิ่งต่างๆที่เข้ามาสู่ครม.เนี่ยอย่างที่ท่านนายกจะเซ็นและเห็นชอบก่อนที่จะบรรจุเข้าสู่การประชุมสภามันต้องมีการตรวจสอบทั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในด้านนั้นๆแล้วก็เนื้อหาสาระอะไรต่างๆคือถ้ามันมาเร็วมาตามไทม์ไลน์ถ้าไล่ไทม์ไลน์ต่างๆไปเนี่ยบอกว่ามันก็ถูกบรรจุเข้าแต่บางทีของก้าวไกลเนี่ยมันจะมาช้าไหมอะไรแบบนี้เวลาที่รายละเอียดต่างๆพอไม่ได้ศึกษา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เอาไว้ก่อนได้แต่ถ้าเกิดพูดในภาพรวมที่คุณจักรพลบอกเมื่อวานภาพรวมในส่วนของพรบอากาศสะอาดอันนี้มันเป็นตัวเมนใหญ่ส่วนมลพิษข้ามแดนเรื่องของฝุ่นพิษอันนี้มันอยู่เป็นสับไงคือเป็นตัวย่อยอยู่ในตัวใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วยังไงมันครอบคลุมอยู่แล้ว
ค่ะ แต่ว่าล่าสุดมีความคืบหน้านะ
ครับ
ท่านนายกเซ็นแล้วนะคะ สำหรับร่างพรบของพรรคก้าวไกลเซ็นกันในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ท่านลงพื้นที่เลยแล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกด้วยนะคะที่สภามีการพิจารณาเรื่องของร่างพรบอากาศสะอาดทั้งหมดเนี่ย7ฉบับเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่ว่าเดี๋ยวไปดูภาพรวมสภาพอากาศโดยเฉพาะฝุ่น
กับ ครับ
PM 2.5 ทั่วไทยวันนี้ยังคงเยอะหลายพื้นที่นะคะ
ใช่ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศครับมีการรายงานการติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศนะครับพบว่า31จังหวัดเกินค่ามาตรฐานนะครับ31จังหวัดก็ประกอบด้วยปทุมธานีกรุงเทพนนทบุรีสมุทรสาครสมุทรปราการเชียงรายน่านลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกตากกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราเลยและจังหวัดนครราชสีมาส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับเกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่นะเมื่อตอน 7 โมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยวัดได้ตั้งแต่ 25.2 ไปจนถึง 68.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่พอสายหน่อยเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยประมาณ
ค่ะ
11 โมงเช้าเนี่ยค่าฝุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะเพิ่มขึ้นในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเกินค่ามาตรฐานถึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
51 พื้นที่หนักสุดนะครับในบริเวณปริมณฑลอยู่ที่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ
อีกหนึ่งข้อมูลที่เราสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลกันได้นะคะก็คือจากดาวเทียมผ่านทางแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นค่ะเกาะติดสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 เรียกได้ว่าแบบรายชั่วโมงค่ะโดยเมื่อเวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปพบว่ามี 10 จังหวัดของประเทศนะที่มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเรียกได้ว่าสีแดงค่ะคุณผู้ชมคะอย่าง 5 อันดับแรกก็คือที่จังหวัดชัยนาทนะเมื่อช่วงเช้าชัยนาทในอันดับ1ค่ะอยู่ที่ 106.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรสิงห์บุรี 105 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอ่างทอง 96.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนครสวรรค์ค่ะ 89.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและสมุทรสงคราม 87.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและก็พบอีก 33 จังหวัดที่มีค่าเกินมาตรฐานในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพก็คือเป็นสีส้มนะคะอย่าง 3 อันดับแรกสีส้มได้แก่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ 71.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรกาญจนบุรี 68.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและพิษณุโลก 68.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรในขณะที่กรุงเทพมหานครค่ะไปพบค่าฝุ่น PM 2.5 ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพก็คือสีส้มจำนวน 28 เขต 5 อันดับแรกก็คือที่ดอนเมืองนะคะ 50.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรหลักสี่ 47.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรราชบุรณะ 44.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรหนองจอก 44.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและเขตบางคลองแหลม 44.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
มาดูเรื่องจุดความร้อนกันต่อนะครับเรียกว่า hotspot เนี่ยนะฮะข้อมูลจากจิสด้าครับเมื่อวานนี้ 10 มกราคม 2567 พบจุดความร้อนทั่วประเทศเนี่ย 175 จุด ส่วนใหญ่พบในพื้นที่การเกษตร 74 จุดครับ ตามด้วยเขตพื้นที่สปก. 36 จุด พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ 31 จุด ชุมชนและอื่นๆ 24 จุด พื้นที่ป่าอนุรักษ์ 7 จุด และพื้นที่ริมทางหลวง 3 จุดด้วยกันจังหวัดที่พบจุดความร้อนสูงที่สุด 5 อันดับแรกคือกาญจนบุรีครับ 16 จุด ชัยภูมิ 11 จุด สระบุรี 11 จุด เพชรบูรณ์ 10 จุด และนครราชสีมา 10 จุด แต่พอลองไปดูจุดความร้อนในประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงกับเราเนี่ยนะครับ มากที่สุดเนี่ยจุดความร้อนอยู่ที่กัมพูชานะครับ 1,139 จุด ตามมาด้วยเมียนมา 235 จุด เวียดนาม 126 จุด และลาว 76 จุดครับซึ่งวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินครับก็ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยฮะภาพบรรยากาศไปติดตามเรื่องของปัญหาไฟป่าและก็ฝุ่น PM 2.5 รวมถึงติดตามข้อสั่งการเมื่อครั้งลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างที่เชอรี่บอกไปคือท่านนายกเนี่ยเคยลงไปแล้วเมื่อ
ค่ะ อืม
29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ให้มุมมองให้แง่คิดให้จุดประกายสำคัญว่าจะทำอย่างไรจะแก้ปัญหาในภาพขององค์รวมทั้งหมดได้อย่างยั่งยืนนะครับวันนี้ก็ไปติดตามทั้งเรื่องของการป้องกันการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่นละออง PM 2.5 ครั้งนั้นเมื่อไปวันที่ 29 เนี่ยนะครับมีการหารือร่วมกับทั้งผู้ว่าราชการจังหวัด 17 จังหวัดภาคเหนือภาคประชาชนภาควิชาการรวมไปถึงสภาลมหายใจเชียงใหม่และกองทุน We Love เชียงใหม่เพื่อเป็นการวางแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 ครับ